สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พิชิตชัย งวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 4 6 3 5 9 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 7 เข้าหลักหน่วยบน 4 เข้าหลักร้อยบน นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 3 4 3 5 3 6 3 9 4 5 4 6 4 9 5 6 5 9 6 9 นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 4 3 4 5 4 6 4 9 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 4 5 9 ชุด 2 ตัว 5 9 9 5 4 9 9 4 4 5 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 3 5 3 6 4 5 4 6 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 3 4 6 4 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 2 ตัวคือ 4 5 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ